จะลำบากตรงกิลเดอร์นี่แหละ
Welcome to Arena of Valor.
แต่ถ้ามันโดนมัน burst แล้วออกเดินมัน burst แล้วออกก็น่าเบื่ออยู่นะ
Defend the Nexus.
แต่เรามีดูดโล่แล้วก็ฟื้นฟูเลือดได้ไง
โอ้
ขี้โกงขึ้นเยอะ
Prepare to engage.
ต่อ ที่เล็บมากเลยอะเลือดที่มันเด้งมา
น้อยก็ มีหน้าไม่มีเด้งเลือดอ่ะ
It's all about footwork.
ก็ ฟื้นเรื่อยๆอ่ะ
เออก็จริงแต่ยีน่าโพมีเหลี่ยมกับโบบาลอนได้อยู่นะ
อ่าสบายถ้าโบะชิวถ้าโบมันออกเลนอ่ะอันนั้นอะชิบหายจะตายเอา
เอาวีคไปเลยจบจบกันไปจบบนนะก็เอาสุเอาสุไอ้ย่าท่าเท่มาแล้ว
Retreat! Retreat!
ไปแล้วจ้า
เด้อ
Blood. An ally has been defeated.
ชิบหาย
เดี๋ยวทำไมอ๋อในขณะที่เรามาล่างเขาก็ขึ้นบน
อืม
An enemy has been
ไอ
ไอ้ยะ
้
defeated.
ว่าวิ่งลงล่างกัน
ทำไมไปกดเลน off lane วะเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย
Step up your game.
เขารู้แน่เลยว่าก่อโหดเกินไป
อย่าว่าอย่างไงเวลซีก่อน
จริงๆ จริงๆรอป่ามันมาเติมก็ได้นะจริงๆแต่
Enemy missing in Slayer Lane.
ว่าเขาเลือกจะไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิปหายละ
An ally has been defeated.
อุ้ยหือชิปด้วยเลย
Enemy double kill.
โอ้โหไม่ตายด้วย
Shinizu Bavaho.
โดนจับยก เข้าบ้าน
Keep an eye on our right golem.
จบเลย
เป็นมังกรน่าลงทุกตัวลงเดี๋ยวตีบ้าไปแป๊บนึง
อืมอาจจะต้องปล่อยอ่ะ
ก็ได้
Dragon has been defeated.
ว่า
Just bob and weave.
ว่าไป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 ดวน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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
Enemy ultimate.
ไม่ได้อ่ะ
Retreat!
เร็วเร็วเร็วกูเกือบแตกเออสวยสวย
Have defeated an enemy.
เออได้ตัวเดียวแต่ว่าจะเอาตอนมันอยู่รวมกลุ่มแต่ว่าไม่อยู่เฉยเลย
It's all about footwork.
รองเท้าเกาะ ระวังด้วย
ค่อยๆไปค่อยๆไปเงินเงินยังตามอยู่นิดนึงที่หน้าใกล้ตาย
เป็นไรมันอย่า
เอาปะหมายถึงยีน่านี่เอาปะ
ไล่เลยไล่ยินหน้าเลยก็ได้ไป
อะไรนะมันมันเดินเร็วกว่าระยะมันไกลเกินอะโอ้โหนัดหนึ่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยปะเนี่ย ล่างเล่น safe safe ไปก่อนนะเอายีน่าก่อน
An enemy has been
โอ้โห
เอ๊
defeated.
หมดอย่าง
An ally has been defeated.
แล้ว
ถอยถอยถอย
An
อ๋อข้างล่าง
ถอยออกมานิด นึง
ally has been defeated.
เอ๊สวย วับเอาวับเอา
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ข้างล่าง มันทันอยู่นะ
ทันอยู่ทันอยู่
ไม่ต้องกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Slayer has been defeated. Fabulous.
ได้อยู่ไม่แตกหรอกล่างอะ
พีละ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
หรือเปล่าวะ แรงจังอะ
Your tower has been destroyed.
Retreat!
อีกเลยเหรอ
An ally has been defeated.
ไปแล้ว
You have defeated an enemy.
เฮ้ย เฮ้ย
หายหมด
Enemies missing.
เฮ้ย
Double kill. Shut down.
ปากปากกลางเลยนะ
Retreat.
จะสู่เพื่อน
ได้ล่างได้ล่างไหมเนะ ปากคนแบ็คแค่ยิง เฮ้ยไวโอเลตเกิด มันจะสลับเลยไหมนะ น่าจะสลับเลยแหละเพราะยีน่ามันลงมาเอ้า ยังอยู่วะ
หายแล้วงั้นนาคอสนาคอสลูก
แล้วเขาต้องเคลียร์
บน
เอาไอ้ตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยว
แล้ว
An enemy has been defeated.
ร้อย ไปก่อน
อ่าฝากฝากเคลียร์บนก่อนนะนาคอส
Beware of the brush.
ไม่ได้เปิดไมค์กับนาคอสแต่ว่าบอกปากเปล่าแล้วรู้กันอยู่ <laughs> อีกแปดวิ มันไปดิตายแล้วนะ
ถอยเลยเพื่อน แล้ว
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ได้แล้วนะ
หาย
เอาเลยเอาเลย
Beware of the brush.
มันขึ้นมาสวย
Onslaught.
จะฟิกเข้าป้อมอยู่แล้วอะแต่ว่ากิลเดอร์ กวนดีจริง
Your team has destroyed a tower.
ไปอีกทีนึง
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
สวยมากเลย อารามจับให้
Dragon has been defeated. Amazing!
ในสุดก็ได้มาเคลียร์คีปสักที คิดเล่นไปเลย โอเค
ดาบดิม
มวยมันควรแบนนะตอนเนี้ยคือแบบว่าเคลียร์ creep ไว damage แรง
แบบถ้าเจอคนที่เล่น เป็นเนี่ย
Step up your game.
กู เก่งๆนะ
โอ้ยตรงไหน โอเค เดี๋ยวสู่ยิงให้มาสองนัดอะ ว่าไงฮะตะกี้เอากันไว้เยอะมาดิมาดิ มาดิ มาดิโอ้โหแค้นส่วนตัวแล้วอีเนี่ยไอ้
Enemy. You have been defeated.
เอาคอสเอาเลยนะคอสมันไม่มี ulti นั่นแหละ
Bloodbath.
เคลียร์เลน
ต้องต้องเคลียร์เลนจริง
Our Slayer Lane tower is under attack.
น่าจะแตก
Your tower has been destroyed.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
นะคอสเคลียร์
Nice! Dragon and Slayer have evolved.
นี่แหละพลังมาหลอก ดิม
Cannoneers have spawned.
พลังกล้ามเนื้อ พลังแห่งกล้ามเนื้อ
Welcome to the ring.
ได้ สมรภูมิมาเยอะ
ลืม ลืมบอกอาโกนี่ตลอดเลย
Dark Slayer has been defeated.
My fists are practically glowing.
ออกแล้วคนนี้
ปกติออกตลอด ชิ้นสองอะไรเงี้ย แรงอยู่นะ
ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนเมื่อก่อน
ไอ้ไอ้ซ้าย
พร้อมแล้วนะ พร้อมมานะ
You have defeated an enemy.
โอ้โหโอ้โห
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill.
เอ๊
ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ แล้วใช้ skill ทุกอย่างหมดไปกับไอ้นี่แล้ว
Dominating.
สวยอะ
Shut down.
ใส่อยู่ใส่อยู่ ฝากเออสุ
Dark Slayer has been summoned.
ไม่ไม่ฝากละเขา
มันมันบอกว่าอะไรไม่ทีซับ
Retreat!
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่ถึง
เดินด้วยกัน
Step up your game.
ด้วยกันไป
พลาดเลย เฮ้ยมีคนเนียน เอนโซน่าจะโดนด่าอยู่แล้วนะ
ถอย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 
ช่าหนึ่งนัด
พร้อมนะ
ไม่ค่อยกลัวเอนโซแล้วมันอันเนี้ย
Enemy invading jungle.
ผมเอากลางกัน
Holy Dragon has been defeated.
Just bob and weave.
Keep an eye on our Sage Golem.
เฮ้ยยีน่าอยู่ไหน
Steel might!
นครไล่
ต้องได้แล้วนะ
An enemy has been defeated.
สวย
ปล่อยเพื่อนคิวเลย
อ๋อ
พอแล้ว
Knock 'em down.
เอาจริงไหมเฮ้ยเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ก็สวยดิเพื่อน
You have defeated an enemy.
เฮ้ยล้างสวยมาก
ให้บังให้
Double kill.
Amazing!
ร้อย
เยี่ยมกิ้งหน้าเขาหามวยแบบนี้คิดอะไรอยู่
Team has destroyed a tower.
เออเออกิ้งหน้า
โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ถอยละของชอบเลยนะไวโอเลตกิ้งหน้านะ
Your team has destroyed a tower.
เมนไวโอเลตจะ รู้กัน
Your team has destroyed a tower.
Welcome to the ring.
ใช่ป้อมนั้นอะไม่เบสวิเวอร์อะไรไม่เอา
An ally has been defeated.
เอาก่อน ดีกว่า เยอะเกิน
เดี๋ยววันที่
Slayer has not respawned.
หน้าต่อตา
Mana is low. Back to base.
ท่านผู้ชม
It's all about footwork.
Beware of the brush.
อะไรจะสู้เสียงพี่เอกกรีดได้ไม่มีอุ้ยมันฟิกโอ้โหชิบหาย
You have been defeated.
หายแล้ว ยีหน้าเข้าซะด้วยมาถอยออกมาถอย ออกมาไม่เล่นไม่เล่น
Attack the enemy. Retreat.
ตีแตก
Enemy onslaught.
Slayer has been defeated.
ไปถอยเลยถอยเลย
Enemy double kill.
Retreat.
หนีเพื่อน
Retreat.
โอ้โห
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
Retreat.
จังหวะได้มากเลยเลยแก
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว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 อ๋อเขาจับผิดตัว
Enemy dominated.
ป้อมไปซับป้อมไป
Shinizu Babaho.
ป้อมไปมันมันมีสองป้อมเออดู
ค่อยๆเล่นนะคุณคุณแบ็ค
ทางเทียบล่างคนหนึ่ง
ชิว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 
แต่อยู่แล้ว ป้อม
Your tower has been destroyed.
ๆมา ได้อยู่ได้อยู่
เราเราต้องเดินสี่แล้วให้นาคอสฟิกเออให้นาคอสสวอปเลน
Step up your game.
ใช่แต่เดี๋ยวได้ได้บัฟมังกรก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อย
Holy Dragon has been defeated.
ไวโอเลตไม่มี flick แล้วเดี๋ยวไกด์อาจจะต้องเล่นไวโอเลตก่อนเพราะว่ามันแรงอ่ะ
Nice!
มันกิ้งหน้ามาคุมหมดเลย ไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เร็ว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 
ตามอยู่ตามอยู่ แต่เข้าไม่ได้อะ ถ้าจังหวะนี้เข้าคือโดนอันเนี้ย
Welcome to the ring.
An ally has been defeated.
นั่นไง
โอ้โหโดน เลยเหรอ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ไหม
Enemy double
ไหม
ถอยถอยถอย
kill. Double kill.
Coming at you.
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Yeah!
อุ้ยโอ้ย
เจอซับขัด นิ่งๆกันสี่คนเลยเมื่อกี้
อืม
Your tower has been destroyed.
Is not ready.
Your tower has been destroyed.
อยากได้ไวโอเลตอ่ะ
Our base tower is under attack.
เย็น
Coming at you. Take that!
โอ้ย อุ้ยเอ้า
เออ
You have been defeated.
เออ
Ah, ready
สวยสวยสวย
Shut down.
สวยอันนี้มันพลาดละ
An enemy has been defeated.
มวยไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยมีสี่คนก็ได้มั้ง
An ally has been defeated.
เอายีน่าแหละแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ปิว
You have defeated an enemy.
เจ็บจังเว้ย
จบ
Keep an eye, keep an eye on Slayer.
ดักดักดัก โตก่อนเอ็นโตก่อน
ไม่ต้องดาร์กแล้วโอ้ยเดี๋ยวไม่มีไม่มีไม่มี
Enemy ultimate.
energy
Ultimate is beware of the brush. Ultimate is ready.
It's all about footwork.
เทพนิมิต
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นหมด ตีนะอย่าตีอย่าตี
Retreat!
คุ้ม
Retreat!
โอ้โหชิบหาย
ไปเลย ไปเลย
โอ้ย
Enemy onslaught.
Now, hold not the
ไปไปไป
เข้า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 
แค่คลิปชน ละ
ตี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 
สี่หมื่นละ
คีบชนล่าง
ชนป้อ
Our base tower is under attack. Rally!
เข้า
สวย
Has been defeated.
สวยสวยสวย
Fists are practically glowing.
ไปคีบ
An enemy has been defeated.
คีบล่างอ่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
กูแตกไป แล้ว เย่
คีบล่างอ๋ออยู่ข้างบนเนาะโอเค
มามา
Just bob and weave.
ทะเบียนยังคิด
ถ้าเรา ไปไม่ชนะไฟนี้แล้วยีน่าไปข้างล่างคือจบเลยนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย ไป
ร้อย
อะไรก็ไม่รู้ตะกี้
อ๋อเวลา
Victory!
ทำไม late game แล้วเล่นห่วยจังวะ
และมันตัวต้นเกม
เนี่ยมันแบบว่า เหมือนเข้ามั่วอะไรอย่างเงี้ย
It's my time to shine.
ร้อยวีน่า
My time to shine จริง โอ้โห คะแนนนำทุกคนมาก